ก่อนหน้านี้นะคะน้องอายได้เข้ารับการผ่าตัดก้อนเนื้อที่หน้าอกเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหลังจากผ่าตัดน้องอายก็บอกว่าโล่งมากๆ ที่ผลตรวจออกมาไม่ใช่เนื้อร้าย ก่อนจะยอมรับว่าก้อนเนื้อในครั้งนี้นะคะทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตไปเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยน้องอายหันมาเป็นสาว healthy ดูแลตัวเองออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลตัวเองอย่างเข้มงวดมากขึ้น แม้ว่าก้อนเนื้อนี้เนี่ยนะคะจะไม่ใช่เนื้อร้าย แต่คุณหมอก็ยังนัดไปติดตามอาการทุกๆ 6 เดือน ไปฟังเสียงของน้องอายกันค่ะ
หนูหายปกติค่ะ แล้วก็นี่เป็นเดือน9นี้คือครบ 6 เดือนที่จะต้องไป follow up พอดี เดี๋ยวก็แต่ว่ายังไม่ได้ไปค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปซาวไปดูอะไรอย่างเงี้ยความเรียบร้อย แต่ว่าตอนนั้นที่ผ่าตัดออกมาเอาก้อนเนื้อไปตรวจก็คือ1,000,000%ไม่ใช่มะเร็งคุณหมอบอกค่ะ ก็ไว้ใจได้ แต่ว่าคนที่เคยมีก้อนเนื้อแล้วก็ต้อง follow up ไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วอย่างนี้หลังจากที่เราผ่านการรักษาตรงนั้นไปแล้วเรามีการดูแลตัวเองเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับ
หนูว่าหลักๆเลยคือเรื่องการกิน บางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่เรามีอยู่แล้วเราอะไรที่เรากินไปเราไปเพิ่มอาหารให้เขาหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อะไรที่คุณหมอห้ามหนูก็อาจจะแบบงดไว้ก่อนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ แล้วก็ออกกำลังกายที่มันแบบ balance กันไม่ใช่แบบว่าแค่แบบทำให้ฟิตเนสอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยหนูแบบจะเลือกโยคะด้วย แล้วหนูก็มีฝังเข็มด้วยหนูแบบกลายเป็นสาวชอบฝังเข็มมากๆไปเลย
อืม